รู้ทันทุกเหตุการณ์ข่าวสารฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็นบอลนอกหรือบอลไทย ข่าวบอลฟังสบายสไตล์แม่บ้านบ้าบอล แมนยูล่ากัปโป แบร์นาโดจอดซบบาร์ซ่า อัปเดตข่าวตลาดนักเตะล่าสุด สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่บ้านบ้าบอลอีกเช่นเคยนะคะ ถึงแม้ถอนสมอล่าตัวมาโก อานาโตวิชเรียบร้อย แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใส่เกียร์ 5 ลุยเต็มที่กับดิวอาเดียน ลาบิโอ และล่าสุดนะคะ ดูเหมือนกำลังจะได้ตัวมาร่วมทีม แถมเล็งสอยแข้งดาวดัง PSV ไอโฮเฟนอีกราย ขณะที่ฝั่งสีฟ้าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่อได้แบ็กซ้ายคนใหม่อย่างเงียบๆ แต่จะเป็นใครนั้นเรามาหาคำตอบกันและอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอื่นๆอีกเพียบ ไปกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ แอร์แบไลป์ซิกคว้าติโมเวนเนอร์กองหน้าทีมชาติเยอรมนีกลับมาเชลซีด้วยค่าตัวรวม add-on 20 ล้านยูโร โดยแวนเนอร์จะหลดไปประกาศเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นเรดบูลอารีนาถึงปี 2027 ไปต่อกันที่เอเวอร์ตันคว้าอามาดูโอมาน่ากองกลางดาวรุ่งทีมชาติเบลเยียมมาจากลีดโดยค่าตัว 36 ล้านยูโร โดยโอนาน่าจะหลดไปประกาศเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นกูดิสันพาร์คถึงปี 2027 ไปต่อกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำการล้มแผนล่าตัวมาร์โก อาร์นาโตวิชกองหน้าจอมเทคนิคของโปโลยาเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่ยื่นข้อเสนอชิ้นแรกไปและถูกปัดทิ้ง อย่างไรก็ตามปีศาจแดงขยับเข้าใกล้ตัวของอาเดียน ลาบิโอกองกลางเดือดเลือดน้ำหอมของยูเวนตุสหลังจากที่ม้าลายตกลงขายให้เรียบร้อยในราคา 17 ล้านยูโร ตอนนี้เหลือแค่คุยรายละเอียดสัญญาค่าเหนื่อยอีกนิดหน่อย นอกจากนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับการเสนอโอกาสให้เซ็นสัญญากับอันบาโล โมราตาหัวหอกทีมชาติสเปนของแอตเลติโกมาดริดขณะเดียวกันโคดี้กัปโปปีกจอมถล่มประตูของ PSV ไอโฮเพนเป็นแข้งรายล่าสุดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังไปล่าตัว กัปโปพร้อมซบปีศาจแดงหากทั้งสองสโมสรตกลงกันได้ โดย PSV ตั้งค่าหัวไว้ที่ราวประมาณ 35 ล้านปอนด์ ไปต่อกันที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ใกล้จะได้คว้าเซคิโอโกเมสแบ็กซ้ายเลือดกระทิงดุของอันเตเรสมาร่วมทัพราคา 10 ล้านยูโร เอเย่นของเอ็กเตอร์เบเยิร์นแบ็กขวาเลือดกระทิงดุกำลังเจรจาบอร์ดบริหารอาร์เซนอลถึงความเป็นไปได้ที่จะยกเลิกเนื่องจากตัวนักเตะอยากกลับไปเล่นให้กับเลอันเบติเลสเตอร์ซิตี้ต้องการที่จะเก็บเวสเนียโซฟาน่าเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งคนเก่งไว้ต่อกับทีมหลังนักเตะมีข่าวโยงเกี่ยวกับเชลซีซึ่งบาร์เซโลนาตกลงเรื่องค่าตัวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เรียบร้อยสำหรับการขอซื้อตัวแมนาโดซิลวากองกลางจอมเทคนิคชาวโปรตุเกสโดยคาดว่าค่าหัวของแบร์นาโดจะอยู่ราวประมาณ 50-55 ล้านยูโร ซึ่งม้าลายยูเวนตุสค่ะ ปิดดีลคว้าตัวฟิลิปคอสติก ปีกเลือดซิปของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเรียบร้อยที่ราคา 16 ล้านยูโร โดยนักเตะเตรียมที่จะเดินทางมาตรวจร่างกายที่ตูรินเร็วๆนี้ นอกจากนี้ม้าลายยังเป็นทีมเต็งที่ได้คว้าตัวเมดเฟิร์ด เดอปายกองหน้าชาวดัตช์ของบาร์เซโลนา โดยพวกเขาเริ่มคุยสัญญากัน 2 ปี กับตัวนักเตะแล้วแต่อันดับแรก เดอปายจำเป็นต้องยกเลิกสัญญากับบาร์ซ่าก่อน เพื่อที่จะได้ย้ายมาทีมแบบไร้ค่าตัว โตริโนใกล้ที่จะปิดดีลยืมตัวนิโคล่าวลาซิสกองกลางตัวรุกชาวของเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาใช้งาน 1 ฤดูกาลพร้อมถือออปชั่นซื้อขายในราคา 15 ล้านยูโร นาโปลีกำลังจะได้โจวานนี่ ซิเมโอเน่หัวหอกดาวเด่นเฮลลาสเวโรนามาร่วมทีมแบบสัญญายืมตัว 1 ฤดูกาลพ่วงออปชั่นซื้อขาดที่ราคา 12 ล้านยูโร นอกจากนี้นาโปลีเป็นหนึ่งในบรรดาสโมสรที่กำลังจะให้ความสนใจต็อกกี เอ็นดอมเบล่ากองกลางเลือดน้ำหอมของท็อตแนมฮอสเปอร์ อเล็กซิส ซันเช่กองหน้าดาวดังทีมชาติชิลีที่เพิ่งยกเลิกสัญญากับอินเตอร์มิลานเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายกับโอลิมปิกแม็กเซวันพรุ่งนี้ ก่อนที่จะเซ็นสัญญาเปิดตัวแข้งใหม่ของมาร์เซย์อย่างเป็นทางการ